เอาตัวใหญ่นะ เอาตัวใหญ่ตัวนะ
ใหญ่สุด
ตัวอ่อนนะ
ลดได้ไหมคะ
ฮะ
ลดได้ไหม
โอ้โห อย่าไปลดเลย
<laughs> นี่โลกว่านะ
โลครึ่งอะประมาณ
เกือบ 2 โลแล้วนะ
เกือบ 2 โล เอาโล 70 ก็เอา 100 เดียวพอนะ โลครึ่งนะ เอาแค่ 100 เดียว ไม่เอามาก ตามหลักแล้วมันไม่ได้หรอก มาถึง มาไกล มาทำอะไรกันเนี่ย ยิงปลา แล้วเอาอากาศนี้มายิงปลา มันก็จบแล้วแบบเนี้ย อากาศยิงปลามันบ่แม่นแล้วแบบเนี้ยล่ะ อากาศยิงปลามันต้องแดด หลบฝนก่อน หลบฝนก่อน
โอ้ย จะใส่เสื้อกันฝนก็ไม่ทันเว้ย
เอานี้เก็บก่อน หน่อยเดียว เดี๋ยวก็เซาแล้ว